เราจะรู้ได้ไงว่าคลัตช์เราหมดหรือคลัตช์เราลื่น หรือว่าคลัตช์เรายังดีอยู่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผม เพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าคลัตช์เราหมดหรือคลัตช์เราลื่น เรารู้ได้ไงนะครับสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ดึงเบรกมือนะครับ ดึงเบรกมือทำตาม ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์5นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงต้องเข้าเกียร์5นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือไว้นะครับ ปล่อยคลัตช์ออกมานะครับ ค่อยๆปล่อยออกมานะครับ ถ้าปล่อยออกมาครึ่งหนึ่งแล้วเครื่องยนต์มันดับ แปลว่า คลัตช์เรายังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยออกมาหมดเหมือนคันนี้นะครับ นี่คือคลัตช์หมดแล้วนะครับ แล้วก็คลัตช์ลื่นนะครับ ส่วนการเข้าเกียร์เนี่ยมันเข้าเกียร์ได้นะครับ เพราะว่าคลัตช์ มันหมด แต่ว่ามันไม่ใช่คลัตช์รั่วนะคลัตช์รั่วมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มัน แน่ใจขึ้นมาอีกใส่เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ เหยียบคลัตช์ได้ใส่เกียร์หนึ่งนะแล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับ คันนี้ก็ยังไม่ดับอีกนะครับนั่นเห็นไหมยังไม่ดับ นะครับ เครื่องยนต์ยังติดอยู่นะครับ แปลว่าคลัตช์เนี่ย หมดจริงๆนะครับ หมดจนถึงไปถึง ตัว รีเวทที่มันย้ำผ้าครัชแล้วนะครับ ถ้าคลัตช์ดีๆเนี่ยเราปล่อยออกมา2 ใน 3 เครื่องยนต์จะต้องดับนะครับ ถ้าคลัตช์ดีๆอีก1 ใน 3 ก็ต้องดับนะครับผม ถ้าคลัตช์เรามีปัญหาเนี่ยเราสามารถเช็คกันง่ายๆเลยนะครับ ว่า คลัตช์เรา หมดหรือไม่หมดนะครับ โดยวิธีการที่ผมเล่ารายละเอียดไว้นะครับว่า เหยียบคลัตช์นะครับ ดึงเบรกมือเข้าเกียร์5ปล่อยคลัตช์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์ไม่ดับนะครับ ปล่อยคลัตช์ออกมาหมดเลย เครื่องยนต์ไม่ดับเนี่ย คือคลัตช์มันหมดนะครับ หรือว่ามันลื่นมากนะ จนไม่สามารถดึงเครื่องยนต์ดับได้นะครับ นั่นคืออาการของคลัตช์มันหมดนะเช็คกันง่ายๆนะครับ ทุกคนเช็คเป็นนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ ต้องดึงเบรกมือทุกครั้งนะครับ แล้วก็ข้างหน้ารถต้องไม่มีสิ่งกีดขวางและ คนนะครับ มันอันตรายนะครับ เกิด คลัตช์ของเพื่อนๆดีเนี่ย มันจะ รถเนี่ยมันจะพุ่งออกไปเลยนะฮะ มันพุ่งออกไปอันตรายนะครับ ฉะนั้นวิธีการทำเนี่ย ข้อควรระวัง ดึงเบรกมือทุกครั้งที่จะทำ นะครับ แล้วก็เวลาปล่อย ปล่อยคลัตช์เนี่ย ควรจะเหยียบเบรกไว้ด้วยนะครับทำไมเราไม่ เข้าเกียร์3หรือเกียร์2ทำนะเหมือนมีผู้รู้ท่านบอกมาว่าทำไมไม่เข้าเกียร์2เกียร์3นะฮะปล่อยคลัตช์ออกมา อันนั้นสำหรับผู้เก่งแล้วนะครับ ถ้าคนที่ ไม่เก่งไม่รู้นะฮะก็คือ user ทั้งหลายเนี่ยครับคนใช้งานทั่วไปนะ แค่เกียร์1กับเกียร์5พอนะฮะเราไม่ต้อง ไปเซียนตามเขานะอีกอย่างหนึ่งผ้าครัชรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่นะมากกว่า9นิ้วขึ้นไปเป็น10นิ้ว11นิ้วนะครับฉะนั้น เวลาเราเข้าเกียร์3นะครับแล้วเราปล่อยเนี่ยมันจะทำให้ความเสียหายของแผ่นคลัตช์เนี่ยมีสูงมากแต่ว่าถ้าเราเข้าเกียร์1กับเกียร์ถอยหลังซึ่งเป็นเกียร์ที่ให้กำลังแต่ไม่ได้ให้ความเร็วนะครับเข้าใจใช่ไหมครับ เอากำลังของมันออกมาถ่ายมันออกมาเลยนะครับเกียร์5เหมือนกันนะครับเกียร์5ก็เป็นสิ่ง ที่สามารถทดสอบได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าป้องกันการกระชากนะครับหลังจากที่เรายกคลัตช์ลงมาเห็นไหมครับคลัตช์คันนี้หมดจริงๆด้วยเห็นไหมครับ เป็นวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ เกียร์1เข้าเกียร์นะเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับดึงเบรกมือ ปล่อยคลัตช์ออกนะครับถ้าเครื่องยนต์ยังติดอยู่ นะครับหรือ เอาง่ายๆเวลาเราเหยียบคลัตช์ลงไปเนี่ยเราเอาเป็น3ส่วนนะครับเหยียบคลัตช์เป็น3ส่วนถ้าปล่อยออกมา1ใน3แล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันดับเนี่ยแปลว่าคลัตช์ดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าปล่อยออกมา2ใน3เนี่ยแปลว่าคลัตช์เนี่ยยังพอได้อยู่แต่ถ้าปล่อยออกมาจนสุด นะจนสุดเลยแล้วเครื่องยนต์ดับเนี่ย นั่นก็แปลว่าคลัตช์ของเราเนี่ยเริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับแต่ถ้าปล่อยออกมาหมดเครื่องยนต์ยังติดอยู่นั่นคลัตช์ของเราแย่แล้วนะครับเอาง่ายๆนะครับ วิธีการก็แบบที่ผมบอกข้างต้นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการเปลี่ยนผ้าครัชแล้วก็วีครัชลูกปืนคลัตช์แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์นะครับแล้วก็ยกเกียร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ทดสอบกันดูนะครับว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะข้อควรระวังนะฮะระวัง มากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับที่จะ test ตามที่ผมบอกเนี่ย ต้องดึงเบรกมือนะฮะทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่ทำต้องดึงเบรกมือไว้เลยนะฮะเป็นไปได้เนี่ยควรไปหาที่โล่งๆนะครับไม่มีผู้คนไม่มีเด็กไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางข้างหน้ารถนะครับเพราะมันอันตรายนะครับเดี๋ยว เทสไปเนี่ย รถเราอาจจะได้รับความเสียหายหรือว่ารถเราอาจจะไปทำความ อันตรายกับผู้คน ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เทสกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมาเทสอีกทีนะครับหลังจากที่ ยกคลัตช์เสร็จแล้ว หลังจากที่เรายกคลัตช์เสร็จนะฮะสตาร์ทเครื่องนะครับ ดึงเบรกมือเหมือนเดิมทุกครั้งนะอย่าลืมนะต้องดึงเบรกมือไว้นะฮะและข้างหน้ารถต้องไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะเริ่ม เข้าจุดอันตรายแล้วนะครับ เข้าเกียร์5เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เข้าเกียร์5นะครับ เข้าเกียร์5เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ไล่เกียร์ก่อนนะ แล้วก็เข้าเกียร์5ไว้นะครับ แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์พร้อมกับขาขวาเราถ้าเหยียบเบรกไว้นะครับ เพราะว่ามันจะพุ่งออกเห็นไหมฮะ มันพยายามที่จะดันรถเราออกไปนะฮะ หรือว่าเข้าเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งยิ่งรุนแรงเลยนะเกียร์หนึ่งยิ่งรุนแรงยิ่งมากเลยนะ อย่าใช้เกียร์3กับเกียร์4นะฮะ เกียร์2ก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าผ้าครัชเรามีขนาดที่ใหญ่นะ ตัวนี้เป็นขนาดที่10นิ้วนะครับ10นิ้วฉะนั้นเวลามันถ่ายกำลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ถ่ายได้ เยอะมากเลยนะครับฉะนั้นส่วนมาก เรา จะไม่ค่อยออกเกียร์หนึ่งเพราะว่ามันกระตุกกระโชกโฮกฮากอะไรประมาณนี้มันไม่นิ่มนวลนะครับส่วนมากเราจะออกเกียร์2หรือเกียร์3นี่ยังได้เลยนะแต่จริงๆไม่ควรทำนะอย่าทำตามผมนะให้ออกเกียร์1ตลอดเวลานะฮะมันจะ มันจะทำให้คลัตช์เราเนี่ยอายุการใช้งานนี้นานขึ้นนะครับ ก็เอาลองไป test กันดูนะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนผ้าครัชหวีคลัตช์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย มันจะมีการกระชากของตัวรถนะครับเพราะว่าผ้าครัชเราเนี่ย มันมี ความหนาขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพที่จะจับ ม้าให้ลงไปที่ล้อได้นะครับนี่คือภาษาช่างเลยเอาม้าไปลงที่ล้อนะม้าในที่นี้คือกำลังของเครื่องยนต์นะครับไม่ใช่ม้าเม็ดนะฮะถ้าม้าเม็ดเนี่ยมันต้องไปลง คนแล้วนะครับ ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือห้ามใช้เกียร์3เกียร์4อย่าใช้นะฮะให้ใช้เกียร์5เลยนะเกียร์5นะ เอาเกียร์5กับเกียร์1นะครับง่ายสุดนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับในการรับชมนะครับ เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้ก็มาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับผม